วันนี้ตื่นกี่โมง
วันนี้
เออ
ตื่นหกโมงค่ะ
เออ สิ่งแรกที่ทำที่ตื่นคืออะไร
เอ่อดูแบบช่างสักค่ะ
เออ เช้านี้อารมณ์เหมือนโกโก้แบบไหน เข้มหวานละมุน
เช้านี้ อารมณ์แบบ dark choc ค่ะ เพราะว่าเราต้องไปสักก่อนตอนเช้านี่
เออ เออ อ่ะให้คะแนนความสดชื่นเต็มสิบ
ความสดชื่นเต็มสิบล้านพอไหมคะ
เออ เออ ปกติเป็นคนหวานพอดีหรือหวานร้อย
เป็นคนหวานน้อยแต่สุขภาพดีค่ะ
เออ อ่ะแล้วถ้ามีเวลาว่างเลือกที่จะพักหรือว่าเลือกที่จะกิน
กินแน่นอนค่ะ กิน กินแน่นอน
กินอย่างเดียว โอเค ถ้าต้องเลือกระหว่าง ให้ให้เรื่องหนึ่งอย่างตอนนี้ระหว่างนอนกับกินเรื่องอะไร
กินค่ะ
แล้วอืมกินอ่ะ เพลงที่เหมาะที่จะเปิดตอนกินโกโก้
เพลงที่เหมาะที่เปิดตอนกินโกโก้
เออ อ่ะทำไปด้วยดิทำไปด้วยทำไปด้วย
หุยหุยเพลงที่เหมาะกันที่เปิดกินโกโก้
เออ
อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว
เออ
เลยเหรอ เราไปเวอร์นั้น
เออ เออ ช่วง
ฟังฟังมาจากแม่ค่ะจริงๆแล้วฟังมาจากแม่ เกิดไม่ทันจริงๆแล้ว
เอออ่ะช่วงนี้ทำอะไรที่ทำให้ยิ้มบ่อย มีอะไรที่ทำให้ยิ้มบ่อยเออ
ชงโกโก้ค่ะ
อ่ะถ้าโกโก้นี้เป็นของขวัญอยากให้ใคร
อยากให้คนพิเศษทุกคนบนโลกใบนี้
เออ คำที่อยากบอกคนที่จะดื่มโกโก้แก้วนี้
ชงด้วยใจนะคะ รับใจในด้วยนะคะ
เออ อ่ะฝากร้านค่ะ
ฝากด้วยนะคะกับโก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 ้ค่ะ อย่าลืมติดตามเพจนะคะใน Instagram โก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 ้ค่ะ
เออเฮอเออทำทำไมถึงเป็นทำไมถึงเปิดร้านโกโก้อะค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วอะที่บ้านอะทำกาแฟค่ะ แล้วเรามีพื้นฐานเบื้องต้นเกี่ยวกับพวกเมล็ดกาแฟใช่ไหมคะแต่ว่าเราอยากเติบโตด้วยตัวเอง
อืม อืม อ่าฮะ อ่าไม่ไม่อยากทำกาแฟ
เราก็เลยมาจับโกโก้ใช่
แล้วแล้วปกติทานกาแฟไหม
ปกติไม่ทานกาแฟค่ะ แต่ทานโกโก้ก็เลยมาทำโกโก้ค่ะ
เออ เออ อ่ะวนกลับไปถามเรื่องสักหน่อยทำไมทำไมถึงชอบสักไม่เสร็จแล้วมั้งวันนี้โกโก้แก้วเนี้ยไม่เสร็จแล้ว
เสร็จค่ะเสร็จเสร็จยังไงก็เสร็จ
เออ
ทำไมทำไมถึงไปสักใช่ไหมเพราะว่าเนยชอบลายสักมาก
เออเออเออ เออเออเออ
แล้วเนยอยากมีรอยสักมาก ๆด้วย
อือหือ
แต่ว่าอ่าด้วยความที่เราเรียนนิติศาสตร์เนาะ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะต้องใช้มัน
อืม อ่ะมันมีไม่ได้อืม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 
อ่าไม่ใช่ มันมีไม่ได้อะไรเงี้ย
ก็เลยเลือกที่จะไปสักให้คนอื่นแทน
ถูกเลือกที่เป็นช่างสักเลย
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคแล้วเราแบบเวลาเราเราเคยสักให้คนอื่นแบบเยอะหรือยังแบบ
โหเกือบร้อยลายแล้วค่ะ
เป็น เออเราเรา feedback จากคนที่แบบได้รับการสักจากเรามันเป็นยังไงบ้าง
เขาจะบอกว่าแบบหนูจะไม่กล้าเช็ดมือ <laughs> แบบมือหนูเบามาก จะไม่กล้าเช็ดเขาแบบทำบางคนเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่า
อ่ะอ่ะ
please draw in my hand อย่างเงี้ยเลย
อ๋อ
ใช่เขาอยากให้แบบว่าระเบงความสีสันออกไปได้เลย
มีมีคนให้สักแบบรูปแปลกๆไหม
อะไรนะคะ
มีคนให้สักแบบรูปแปลกๆปะ
ไม่มีค่ะ เพราะว่าเรายังไม่รับ customize แต่ว่า
อ่าอ่า
ปีหน้ารับแล้ว ซึ่งก็คืออีกยี่อีกสองอาทิตย์ข้างหน้านั้นรับแล้ว
เออ เอองั้นแสดงว่าเราก็เป็นคนชอบวาดรูปอยู่แล้วถูกไหมเออ
ชอบมากค่ะชอบมาก
แล้วคอนเซ็ปต์สไตล์ร้านสักเราเป็น
เออ
จริงๆอะเนี่ยไปเป็นช่างสักในร้านของพี่ ซึ่งเป็นชื่อร้านฉายแสงค่ะ
อืมอืม
ซึ่งคอนเซปต์ของเนยเกี่ยวกับแมว เพราะว่าชื่อเนโกะ
อ่าอ่าอ่าเป็นแมว
เราจะเอาแมวไป
เออ
collab กับต่างๆ แล้วก็ออกแบบมา ซึ่งคอล่าสุดที่ออกไปคือ Caturn ค่ะ ก็คือ Cat กับ Saturn ก็คือดาวเสาร์เอามา merge รวมกันอะไรเงี้ย
อ่า อ่างั้นแสดง
เราจะพื้นฐานเป็นแมว
อ่างั้นแสดงว่าหลังหลังจากนี้หลังหลังจากที่จะ customize อะไรเงี้ยคือตอนนี้ก็คือเป็นลายที่เราออกแบบไว้อยู่แล้วถูกไหมคะคือให้เขาเลือกจากที่เรามี
ใช่ค่ะเป็น flat tattoo ใช
โอ่เค อ่างั้นคือก็คือรอบหน้าก็คือทุกคนสามารถ ให้เนโกะออกแบบได้เลย
ได้เลยแต่ตอนนี้ก็จะมีออกแบบที่แบบของต่างชาติอะไรเงี้ยค่ะที่เขาบินมาสักไม่ได้เขาก็จะจ้างออกแบบก็ก็ได้เช่นกันค่ะ
อืม อืมมีมีเยอะไหมคะที่แบบต่างชาติแบบให้ให้เรา
ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้
เออ
เวลานอนอาจจะยังอาจจะหาไปก่อนใช่
เอออาจจะยังอาจจะยังเป็นกินก่อนเนาะเป็นเป็นกิน
เป็นกินกินไปแล้วก็เนี่ยค่ะ กินกินมือนึงแล้วก็วาดมือนึงเราถนัดซ้ายใช่ไหมคะแต่มือขวาเราบริหารค่ะ
เออกิน
เราจะวาดอย่างเงี้ยแล้วก็กิน
เออโอเคอ่ะให้ฝากร้านสักหน่อยแบบเออยังไงจะต้องติดตามที่ไหนไอจงไอจีอะไรอย่างเงี้ย
ฝากร้านสักด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ไอ จี เนรันทเวิร์ด ink ค่ะ ใน TikTok ก็ เนรันทเวิร์ด ink เช่นกันค่ะ เนจะไปไปมาๆระหว่าง My Favorite Ink กับฉายแสงนะคะ แต่ประจำหลักประมาณอยู่ที่ฉายแสงค่ะ
เออโอเค
แล้วเจอกันนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ อ่ะทำ
แก้วนี้จะเสร็จไหม
เสร็จแล้วค่ะนี่
นี่ไงเสร็จแล้ว เออ อ่ะตั้งตั้งตั้งชื่อแก้วนี้หน่อยตั้งชื่อแก้วนี้หน่อยชื่อ
นี่ แก้วนี้ 给你给我的姐姐
เออ
นี่ เพราะว่าเจเจสั่งค่ะ เจเจ这个谢谢姐姐
เออ
你会见。